กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับใน channel ของครูเอสอนทำ เราไปดูกันว่าในคลิปนี้ครูเอจะสอนทำเรื่องอะไรนะครับ คลิปนี้จะเป็นเคล็ดไม่ลับในการปรับขนาด row และก็คอลัมน์อย่างไรให้มีความรวดเร็วนะครับ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวของทุกคนมากเลย แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยแทนที่เราจะทำงานได้ง่าย เรากลับไปทำงานให้มันยุ่งยากหรือว่าช้ากว่าเดิมนะครับ เราลองไปดูกันว่ามีวิธีการปรับอย่างไรครับ โดยปกติแล้ววิธีการที่เราจะปรับความสูงของ row หรือว่าปรับความกว้างของคอลัมน์นั้น ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองวิธีนะครับ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วก็คือการนำเมาส์ไปวางเอาไว้ที่ส่วนหัวของคอลัมน์หรือว่าส่วนหัวของ row เพื่อให้เป็นลูกศรแล้วก็ลากลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการโดยปกติ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการที่ ไปตรงส่วนหัวเหมือนกัน ให้เป็นลูกศรนะครับ อย่างอันนี้ครูเอนำเมาส์เอาวางไว้ตรงส่วนหัวของแถวที่สี่ ให้เป็นลูกศรแล้วก็กดเมาส์ด้านขวา แล้วก็เลือกคำสั่ง low high หรือถ้าเป็นส่วนของคอลัมน์ก็คือสมมุติว่าครูเอไปที่คอลัมน์ D นำเมาส์ไว้ด้านบนแล้วก็จะเป็นลูกศรชี้ลงนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกคอลัมน์ width ในลักษณะนี้ จากนั้นก็ให้เราทำการป้อนตัวเลขของ ความกว้างหรือว่าความสูงที่เราต้องการลงไป ซึ่งเมื่อเราป้อนขนาด ความกว้างลงไปแล้ว หลังจากกดโอเค ขนาดความกว้างของคอลัมน์ก็จะทำการปรับให้ หลายคนอาจจะบอกว่าวิธีการนี้ก็คือง่ายแล้ว แต่ของครูเอมีวิธีการที่ง่ายกว่านี้อีกนะครับ ก็คือเหมือนเดิม ทำการ ลากคลุมพื้นที่ของคอลัมน์ที่เราต้องการที่จะปรับ เน้นนะครับว่าจะต้องลากในส่วนหัวของคอลัมน์ เราจะลากอย่างนี้ไม่ได้ ในวิธีการที่ครูเอจะสอนอยู่ตอนนี้นะครับ จะต้องลากที่ส่วนหัวเลย และหลังจากนั้นนำเมาส์ไปวางตรงตรงจุดที่เราต้องการจะปรับ เอาวางไว้ตรงคอลัมน์ไหนก็ได้นะครับ และหลังจากนั้นก็ให้ทำการ ลากได้เลย เห็นไหมครับ วิธีการนี้ค่อนข้างที่จะง่ายเลย ง่ายกว่าวิธีการที่จะต้องมานั่งคลิกขวาแล้วก็ป้อนตัวเลขด้วย ให้ใช้วิธีการลากในลักษณะนี้ซึ่งเป็นการผสมผสานกันลงไป มันก็จะทำให้ความกว้างของคอลัมน์ของเราปรับไป พร้อมๆกันหลายๆคอลัมน์เลยตามที่เราได้มีการเลือกพื้นที่เอาไว้ ในลักษณะเดียวกันถ้าเป็นโรนะครับ ก็ลากคลุมส่วน หัวของโร ทั้งหมดนี้ แล้วก็เอาเมาส์วางเอาไว้ตรง ส่วนหัวตรงโรไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ลาก ขึ้นไป ก็จะเห็นว่าความสูงก็จะถูกปรับ จะให้แคบหรือจะให้กว้าง เราก็สามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ อีกหนึ่งเคล็ดไม่ลับที่ครูเอจะแนะนำเอาไว้นะครับ ก็คือการปรับขนาดความกว้างหรือว่าความสูงเนี่ยให้พอดีกับตัวอักษรหรือว่าข้อความที่เราได้พิมพ์ อย่างตอนนี้นะครับครูเอจะมาสาธิตที่คอลัมน์ U คอลัมน์เดียวก่อนนะครับ ถ้าเราปรับลักษณะตามที่สอนไปเมื่อกี้นี้เราก็สามารถที่จะปรับได้ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเราต้องการปรับให้มันพอดีกับ ขนาดของตัวอักษรเลย บางครั้งเนี่ยพอเวลาเราลากเนี่ยมันอาจจะไม่พอดี ถามว่ามันจำเป็นไหมที่จะต้องปรับให้พอดี ถ้าเรามีพื้นที่ของหน้ากระดาษค่อนข้างที่จะ เหลือเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องปรับให้พอดีกับข้อความก็ได้ แต่ในบางครั้งพื้นที่หน้ากระดาษของเราเหลือน้อย แล้วเราจำเป็นที่จะต้องปรับให้มันพอดีกับตัวอักษรเพื่อประหยัดหน้ากระดาษให้มากที่สุดเนี่ยครูเอค่อนข้างที่จะใช้ตัวนี้บ่อยนะครับ ก็คือปรับ ขนาดความกว้างให้พอดีกับข้อความเลย วิธีการก็คือนำเมาส์ไปวางตรงตรงรอยต่อของคอลัมน์เหมือนกับวิธีที่เราจะปรับ นะครับ แต่เราไม่ไม่ลากให้เราใช้วิธีการดับเบิลคลิก เห็นไหมครับ คอลัมน์ U จะกระเถิบนิดนึง ลองคอลัมน์ V ดูนะครับ วางเหมือนเดิม แล้วกดดับเบิลคลิก เห็นไหมครับ มันก็จะทำการปรับให้มีความกว้างของคอลัมน์เนี่ยพอดีกับ ตัวอักษรที่เราต้องการ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะปรับหลายๆคอลัมน์ก็ทำได้เช่นเดียวกัน ก็คือลากคลุม W จนถึง เอ เอ นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก เพียงเท่านี้เองนะครับ เคล็ดไม่ลับในการที่เราจะปรับขนาดความกว้างให้มีขนาดที่พอดีกับ ตัวอักษร ความสูงก็ได้เช่นกันนะครับครูเอมาที่แถวที่สี่ และทำการดับเบิลคลิก แล้วเดี๋ยวลองดูดีๆนะครับว่าจะ ขยับไหม เลื่อนนิดนึง แสดงว่า ความกว้างณขนาดเนี้ยที่ทุกคนเห็นเนี่ย มันไม่พอดีกับตัวอักษร เพราะฉะนั้นพอเราทำปั๊บ เราก็จะเห็นว่าความสูงของของโรเนี่ยมันจะกระเถิบแคบขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อให้พอดีกับตัวอักษรเลย ทีนี้ลองทำทั้งหมดเลยนะครับ โรที่ห้าถึงโรที่สิบสาม ลากคลุมลงไปก่อน แล้วหลังจากนั้นก็นำเมาส์วาง แล้วก็ดับเบิลคลิก เห็นไหมครับ วิธีการนี้ก็ได้วิธีการนี้จะทำให้เป๊ะเลยกับ ขนาดของตัวอักษรที่เรามีอยู่ และนี่ก็คือเคล็ดไม่ลับ ในคลิปนี้นะครับ สงสัยอย่างไรสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับ ติดตามชมการต่อไปในคลิปถัดไปใน channel ของครูเอสอนทำ สวัสดีครับ
Why they wanna move like that? Why you want act like that?